สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดาพรคำอักษรนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการผอ.รพ.สต.บ้านหนองค่ะรพ.สต.ของเรานะคะ ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางค่ะ มีบทบาทสำคัญนะคะในการดูแลสุขภาพประชาชนทั้งหมด 6 หมู่บ้านนะคะ ให้ครอบคลุมนะคะ ทั้งทางด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การบำบัดรักษา และการฟื้นฟูสุขภาพค่ะ เพื่อให้ประชาชนของเรานะคะ เข้าถึงบริการที่มีคุณภาพนะคะ อย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมกันค่ะ หน่วยงานของเรานะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเปิดโอกาสให้กับ ผู้พิการนะคะ ได้แสดงถึงศักยภาพในการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ซึ่งหน่วยงานของเรานะคะ มีผู้พิการอยู่2ท่านนะคะ เป็นผู้พิการทางการได้ยินค่ะ คือ 1 นายวิชัยปิงยศนะคะ เป็นพนักงานจ้างของบริษัทกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ ช่วยลงทะเบียนบันทึกข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดรอบๆอาคารรพสต.ของเรานะคะ อันนี้คือเป็นหน้าที่ที่พี่เขาทำประจำเป็นทุกวันอยู่แล้วนะคะ อีกท่านหนึ่งคือ นางพิกุลวงศานะคะ เป็น พนักงานจ้างของบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ พี่เขาจะมีหน้าที่ ช่วยทำความสะอาดภายในอาคารรพสต.ของเรานะคะ แล้วก็ช่วยล้างทำความสะอาดเครื่องมือต่างๆในการทำหัตถการค่ะ ถึงแม้ว่าพี่ๆทั้งสองคนนะคะ จะมีปัญหาทางด้านการสื่อสารบ้าง แต่พี่ก็มีความสามารถนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการทำงานไม่น้อยกว่าคนปกติทั่วๆไปเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ การดำเนินงานของรพสต.ของเรานะคะ มีบุคลากรในการจำนวนจำกัดนะคะ ต้องแบ่งภาระการอย่างหนักทั้งทางด้านการบริการ งานเอกสาร แล้วก็กิจกรรมของในชุมชนของเรานะคะ แต่เมื่อเราได้มีโอกาสรับผู้พิการทางการได้ยินทั้งสองท่านเข้ามาเป็นร่วมเป็น ส่วนหนึ่งของทีมเรานะคะ โดยผ่านการปรับบทบาทแล้วก็ฝึกอบรมนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพในการทำงานของพี่เขานะคะ กลับพบว่าผลลัพธ์ที่ได้เกินคาดหมายค่ะ ผู้พิการที่เข้ามาช่วยงานของเรานะคะ มีความรับผิดชอบสูง มุ่งมั่น มีระเบียบวินัย แล้วก็มีความละเอียดรอบคอบนะคะ โดยเฉพาะงานเอกสาร แล้วก็การจัดเตรียมอุปกรณ์ การสนับสนุนกิจกรรมภายในหน่วยงานของเรานะคะ ทำให้หน่วยงานของเราเนี่ยทำงานเป็นระบบมากขึ้น ลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ส่งผลให้คุณภาพการให้บริการกับประชาชนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ รพสตบ้านหนองของเรานะคะ จึงขอยืนยันว่า การส่งเสริมและเปิดโอกาสให้กับผู้พิการมีบทบาทในสังคม ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องสิทธิ์ แต่คือพลังของความร่วมมือที่จะนำพาองค์กรและชุมชนไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นค่ะ และท้ายนี้นะคะทางรพสตของเรานะคะ ก็ขอแสดงความขอบคุณทั้ง 2 บริษัทค่ะ คือบริษัทกรุงไทยจำกัดมหาชน และก็บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดนะคะ มหาชนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสในการจ้างงานคนพิการทั้งสองท่านนะคะ มาช่วยงานให้หน่วยงานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิกุลวงศา มีความพิการทางการได้ยิน ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่รพสต.บ้านหนอง ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ในตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป เมื่อก่อนไม่มีงานทำ รับจ้างรายวันทั่วไป รายได้ไม่แน่นอน ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว คุณภาพชีวิตย่ำแย่ ต้องหยิบยืมเงินจากญาติเป็นประจำ แต่หลังจากที่ได้รับโอกาสจ้างงานกับบริษัททำให้ชีวิตมีคุณภาพมากกว่าแต่ก่อน ปฏิบัติงานในความรับผิดชอบได้เป็นอย่างดี ทำให้มั่นใจในการใช้ชีวิตในสังคม และมีความกล้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน รายได้จากการจ้างงานยังสามารถเก็บออมไว้เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินหรือเจ็บป่วยได้ ทำให้ตัวเองมีคุณค่า ส่งผลให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจดี ไม่เครียดเหมือนที่ผ่านมา คุณค่าสูงสุดที่ได้รับจากการทำงาน คือสามารถส่งเสียลูกสาวเรียนพยาบาลจนจบ ซึ่งปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลเกาะคา เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของผู้เป็นแม่ค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์จำกัดมหาชน ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานมาเป็นเวลา 2 ปี ขอขอบคุณโอกาสที่ได้รับจ้างงานให้คนพิการที่มีงานทำ มีอาชีพ มีความมั่นใจ และดิฉันก็จะพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณค่ะ
ผมชื่อนายวิชัยปรียศมีความพิการทางการได้ยิน ตำแหน่งพนักงานทั่วไปรพ.สต.บ้านหนองตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ชีวิตก่อนจ้างงานกระผมได้ทำงานประจำอยู่ที่บริษัทนิ่มซี่เสง ทำได้ประมาณ 5 ปี ทางรพ.สต.เรียกตัวมาสมัครงานเมื่อปลายปี 2559 ชีวิตก็เริ่มทำงานตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันครับ หลังจากที่ได้งานทำชีวิตก็เริ่มที่จะดีขึ้นตามลำดับเริ่มจากร่างกาย ได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้ร่างกายดีขึ้นกระฉับกระเฉงควบคุมน้ำหนักได้และลดอาหารหวานมันเค็ม กับกิจกรรมได้ด้วยได้อีกด้วย สามารถนำมาปรับกับชีวิตประจำวันได้เลย สำหรับทางครอบครัวทำให้ตัวของกระผมมีความรับผิดชอบมากขึ้น และครอบครัวมองเห็นความสำคัญ ในตัวของคนพิการมากขึ้น ทางการเงินทำให้คนพิการมีรายได้จุนเจือครอบครัว และเพิ่มมากขึ้นและแบ่งเงินเดือนที่ได้ เก็บออมได้อีกทางหนึ่งครับ ทางสังคมทำให้ชุมชนและสังคมให้การยอมรับ ในตัวของคนพิการมากขึ้น ว่ามีความสามารถช่วยเหลือชุมชนและองค์กรได้มากขึ้น คุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงาน ทำให้ตัวของคนพิการมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับการยอมรับของสังคมมากขึ้น ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น สำหรับบริษัทที่ให้การสนับสนุน มาเป็นปีที่ 9 แล้วครับกระผมขอขอบคุณบริษัท กรุงไทยจำกัดมหาชนที่ให้การสนับสนุนคนพิการ และให้โอกาสคนพิการได้มีงานทำได้รู้จักกับสังคม และเพื่อนทำงานใหม่ๆด้วยครับขอขอบคุณบริษัทจากใจด้วยอีกครั้งครับขอบคุณครับ